Welcome to Wonderland Indonesia, the sacred Nusantara.
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินตีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางนะครับ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับหกเซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับเก้าเซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ หนังศีรษะเสมือนจริงเลยนะครับ จะเป็นแผ่นงานเล็กนะครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางบริเวณแสกนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการติดในหุ่นให้ดูกันเลยนะครับ กิฟจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟสองตัวนี้ ลูกค้าแจ้งผมมาได้เลยนะครับ ว่าจะเย็บกิฟเพิ่มตรงไหนนะครับ เราติดเสร็จแล้วเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมกันครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถในหนีบม้วนทำลอนได้นะครับ หรือทำสีเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดออกมาแล้วก็จะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนียนๆสวยๆไม่เห็นขอบด้านหน้าไม่เห็นพื้นงานเลยนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมมาหนีบให้ดูกันดีกว่านะครับ ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหนีบให้ดูกันนะครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำลอนหรือทำดัด ดัดเคมีได้นะครับ จะเป็นงานผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีและช่องอาตี๋วิกผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ